สวัสดีค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้หญิงที่หาแฟนฝรั่งออนไลน์ หรือหาแฟนฝรั่งออฟไลน์ หรือแค่อยากรู้แล้วเข้ามาฟังหรือด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ ทั้งคนที่มาครั้งแรก คนที่เคยฟังบ้างแล้ว คนที่มาบ่อยๆ แล้วก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะโบ๊ทขอขอบคุณ ที่คุณแวะเวียนกันมาอุดหนุนช่องโบ๊ทนะ จริงๆแล้วนะโบ๊ทอ่ะไม่ได้อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ ทางแฟนฝรั่งหาแฟนฝรั่งสักเท่าไหร่อ่ะมีเพื่อนณตอนนี้เลยนะณปัจจุบัน ตอนนี้ที่กำลังคุยเนี่ยนะกำลังติดต่ออยู่กับผู้ชายฝรั่งนะคะซึ่งเขาไม่เคยคิดที่จะติดต่อเลยเพราะเขากลัวแล้วในที่สุด เขาก็ไม่รู้จะคิดยังไงก็แล้วแต่เหตุผลของเขานะเขาก็ติดต่อเข้ามาแล้วเขาก็ มีความกลัวนี่แหละก็มาบอกให้โบ๊ทอะช่วยเป็นที่ปรึกษาช่วยแนะนำช่วยดูทั้งในเรื่องภาษาอังกฤษและเรื่องอื่นภาษาอังกฤษเนี่ยโบ๊ทก็เป็นครูเขาด้วยแต่ว่า ไม่ให้เรียกครูนะไม่ให้ใครเรียกครูเลยถ้าใครสนใจมาเรียนมาเรียนได้นะเรียกพี่โอ๊ตเรียกป้าโอ๊ตเรียกคุณโอ๊ตเรียกน้องโอ๊ตเรียกโอ๊ตเฉยๆก็ได้เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะวันนี้นะคะมาคุยกันถึงเรื่อง รูปที่เราใส่ไปในเว็บ ออนไลน์อ่ะเว็บ dating ออนไลน์เว็บออนไลน์ไม่ว่าคุณจะใช้เว็บอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะเสียเงินจะใช้ฟรีหรือใดๆนะแล้วก็มี ส่วนที่จะต้องใส่ภาพตอนแรกเนี่ยผมก็คิดนะว่าถ้าไม่ใส่ภาพเลยอ่ะก็ดีนะเป็นการที่ทำให้ผู้ชายอยากจะค้นหาแล้วเวลาเรา ไว้ใจเชื่อใจแล้วเนี่ยเราค่อยแลกรูปกันแต่มาคิดอีกทีนึงเนี่ยเฮ้ยคนไม่ใส่ภาพเนี่ยก็ เป็นเจตนาแรก ที่มีความปกปิดอันนี้คิดอีกมุมนึงนะแค่รูปภาพก็ไม่เปิดเผยให้เห็นตอนแรกแล้วไง พวกก็เลยมานึก ใส่ภาพดีกว่าตัวเราเนี่ยจริงนะแต่ตัวผู้ชายที่เราติดต่อจริงไม่จริงเราต้อง 50-50 ไว้นะเราต้อง 50-50 ไว้โบ๊ทพูดไว้แล้วเมื่อคลิปก่อนๆในเรื่องของเวลาติดต่อกับผู้ชายออนไลน์นะไม่ว่าจะชาติใดก็ตามนะแม้กระทั่งชาติไทยด้วยนะเราอย่าเพิ่งให้ความรู้สึกใดๆให้เรานิ่ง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 สนิทนิ่งเป็นสายน้ำที่ไม่ ขยับเขยื้อนสายน้ำมันไม่ขยับเขยื้อนมันต้องแบบที่ไม่ กระเพื่อมรุนแรงเพราะน้ำมันต้องมีการไหลอะมันต้องมีการกระเพื่อมอันนี้แบบไม่กระเพื่อมรุนแรงนะรุนแรง <laughs> วดหัดภาษาไทยไปด้วยนะเมื่อคิดได้ดังนี้แล้วเนี่ยโบก็เอารูปของเพื่อนโบทอะไปใส่เพื่อนโบก็ส่งภาพมาให้ผมก็มีทั้งแบบดูเป็น professional เหมือนแบบเป็นมืออาชีพตามงานที่เขาทำ แล้วก็เป็นภาพที่ แต่งขึ้นมันไม่ใช่ภาพธรรมชาติตัวเองเลยแล้วก็เป็นภาพที่ ดูยังไงก็สวยอะแล้วก็ดูยังไงก็เซ็กซี่ก็เลยบอกว่าไม่เอา เอาภาพที่แบบดูเป็นตัวตนอะเป็นธรรมชาติของเราจริงๆอะมาแล้วก็ให้เอาภาพที่มีความแตกต่างในไม่ใช่อิริยาบถนะจริงๆมันก็อิริยาบถด้วยแหละในกิจกรรมที่เราสนใจเช่น ส่งภาพที่ถ่ายในที่ทำงานเป็นรูปลักษณ์เป็นภาพลักษณ์ของเราแบบที่เราทำงาน เป็นภาพที่ตอนเราไม่ได้ทำงานและเราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนแล้วเป็นภาพธรรมชาติอะไม่ใช่ภาพสตูดิโอนะแต่โบ๊ทไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณใส่ภาพสตูดิโอมันเป็นสิทธิของคุณคุณอยากจะใส่ภาพอะไรคุณก็ใส่ไปเถอะนะ โบ๊ทมาพูดให้ฟังให้คุณได้คิดแล้วไปพิจารณาเอาตามเหมาะสมนะไปเลือกเลือกเลือกมากมาโป๊ก็อ่ะโอเคโป๊ก็มีภาพแบบไม่ต้องแต่งหน้าเลยภาพแบบธรรมชาติสดๆเลยอย่างเงี้ยแต่เขาถ่ายหน้าร้านกาแฟเพื่อนว่ามีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองถ่ายหน้าร้านกาแฟแล้วก็เป็นหน้ายิ้มๆสดใสเป็นแบบธรรมดาเลยอ่ะอันนี้ใช้ได้ผ่านแล้วก็ภาพที่ ถ่ายในที่ทำงานโป๊ทำงานภาพเพื่อนโป๊ทำงานธนาคารผ่านโป๊ก็ไปหาภาพเก่าๆเราไปเที่ยวที่ภูเรือด้วยกันตอนนั้นไปนอนเต็นท์พ่อพาไปอ่ะ เขาก็มีความสดใสของเขาไงโป๊ก็เอาภาพนั้นก็ผ่านภาพที่เป็นแบบอาจจะเป็นภาพแต่งสักภาพหนึ่งก็ได้ถ้าอยากจะใส่แต่ภาพเพื่อนโป๊ที่โป๊เลือกให้อ่ะเขาเป็นภาพแบบตัวตนธรรมดาแล้วก็ใน มุมที่แตกต่างกันของชีวิตที่เราเป็นอยู่ปกติอย่างเงี้ยภาพที่ป้าโอ๊ตอ่ะไม่สนับสนุนแต่ถ้าคุณอยากโพสต์ก็โพสต์ไปนะแต่โพสต์ไม่สนับสนุนคือภาพที่แสดงความเซ็กซี่ภาพที่อวดเนื้อหนังอวดส่วนที่เรามีเงี้ยที่เรามีแล้วผู้ชายอยากจะดูอ่ะไม่สนับสนุนเลยในการที่จะโพสต์ลงไปโพสต์เข้าใจว่าทุกๆคนต้องการ first impression ภาษาไทยเรียกว่า <laughs> การประทับใจแรกที่เห็นถึงแม้ว่ายังไม่ได้เห็นตัวก็เห็นภาพไงแต่มันไม่จำเป็นหรือเปล่าในการที่ จะต้องใช้ในส่วนของความเซ็กซี่เนื้อหนังมังสาคือทางด้าน sex appeal อ่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะไม่รู้อ่ะเกี่ยวกับเรื่องแบบความเซ็กซี่อ่ะไปดึงดูดไงถ้าเราใช้สิ่งนี้ไป คิดขำๆนะ ผู้ชายแบบไหนเขาจะเข้ามาหาคุณมากกว่า แต่ถ้าเราใช้ภาพที่เป็นแบบธรรมชาติตัวเอง ดูน่ารักน่ารักใสๆคือมันจะน่ารักมันจะใสแบบไหนมันก็เป็นตามแต่ละคนนะถ้าในเว็บอ่ะมันมีให้ใส่ได้หลายภาพ5-6ภาพอย่างเงี้ยหรือมากกว่า1ภาพอ่ะคุณก็เลือกมาเป็นธรรมชาติสักภาพหนึ่งแล้วก็เป็นอยากจะใส่ภาพที่มีจัดแต่งปรุงแต่งภาพสตูดิโอหรือภาพที่แบบดูไม่เป็นตัวเองอ่ะสักภาพหนึ่งก็ได้ก็ผสมผสมกันไปนะไอ้ภาพเซ็กซี่เนี่ยนะถ้าคุณอยากให้เขาคุณรอเอาไว้ให้เขาตอนที่คุณอ่ะมีความ เชื่อแต่ยังไม่ได้มามั่นใจเต็มร้อยนะความเชื่อว่าผู้ชายคนนี้น่าจะ ใช่แล้วแต่ยังไม่ 100% นะเพราะก็ยังยืนยันว่าคุณอย่าเพิ่งให้ความรู้สึกและให้ใจใดๆจนกว่าคุณจะเจอกันนะ และเมื่อเจอกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อใจได้ ทันทีอันนี้คุณต้องใช้จิตแล้วก็เซนส์ของคุณความรู้สึกของคุณในการพิจารณาตัดสินใจนะเพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคุณอย่าไปคิดว่าเอ้ย ฝรั่งอ่ะเขาต้องชอบความเซ็กซี่เท่านั้นไม่นะโพสดู วิดีโอจากช่องหลายๆช่องที่ฝรั่งไปสัมภาษณ์ผู้หญิงไทยแล้วผู้หญิงไทยเนี่ยก็ใส่แบบเซ็กซี่แบบคว้านจ้ะแบบนมแทบออกมาเลยทะลักออกมาเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างว่าใส่วันนี้ว่าตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้มาให้คุณดูนะคือมันก็ไม่ถึงกับเปิดแล้วมันก็ไม่ถึงกับปิดเพราะมันมีช่วงนี้ที่เปิดใช่ป่ะเอาไว้ให้เขาลุ้นๆบ้างไงไม่จำเป็นจะต้องแบบเซ็กซี่ความเซ็กซี่ในสายตาของผู้ชายอะนะในบางกลุ่มมันก็คือเซ็กซี่เห็นเห็นจะจะโจ้งๆแต่ในบางกลุ่มอะเขาจะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเซ็กซี่เพราะความที่เป็นตัวผู้หญิงไม่ใช่เซ็กซี่เพราะเปิดนั่นเปิดนี่นิดหน่อยแต่เมื่อมีความผูกพันกันแล้วเนี่ยผู้ชายเขาจะมีความรู้สึกภูมิใจบางคนนะที่ให้ผู้หญิงของเขาอะเปิดโชว์ในสิ่งที่สวยไงเขาอาจจะแบบอยากให้ผู้ชายคนอื่นอิจฉาหรือบางคนอาจจะแบบไม่ให้เลยนะไม่ให้เลยเพราะฉะนั้นนะคุณลองคิดพิจารณาใหม่ดูถ้าคุณเห็นด้วยคุณก็ไปปรับเปลี่ยนถ้าคุณโพสไปแล้วนะแบบเซ็กซี่โชว์เนื้อหนังเนี่ยนะก็ไปปรับเปลี่ยนซะคุณจะได้ฝรั่งที่อันนี้ไม่ได้ make sure นะไม่ได้มั่นใจ 100% แต่ป้าโอ๊ตมีความเชื่อแบบนี้ไงสิ่งที่เราแสดงไปอ่ะเราก็จะได้ฝรั่งที่เขาพิจารณาตามสิ่งที่เราแสดงเพราะเขาเห็นปุ๊บคนนี้ไม่ได้จะมาหาความเขาเรียกอะไรนะคือโชว์ความเซ็กซี่อะไรทำนองนี้มันก็จะเป็นแบบฝรั่งที่คิดว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้สงสัยแบบมาจับฝรั่งเพราะเอาเงินมันมีความคิดอย่างนี้ในความคิดของฝรั่งจริงๆนี่ว่ะแต่ถ้าผู้หญิงเขาโพสต์มาธรรมดาธรรมดาแล้วก็ดูภาพเอ้ยเขาเป็นเหมือนเฮ้ยทำงานดีนะ ดูดีนะชีวิตเขา ก็มีความสุขดีนะเขาก็น่าจะแบบคิดเหมือนเราที่เราเนี่ยต้องการจะหาคู่ชีวิตหาแฟนแล้วก็อยากจะทักอยากจะสนใจอยากจะรู้จักนะใครที่คิดอีกว่าเอ้าแล้วหนูอ่ะฉันน่ะไม่ได้ทำงานธนาคารไม่ได้ทำงานที่มีหน้ามีตาการที่คุณบอกว่าทำงานที่มีหน้ามีตาเนี่ยมันเป็นความคิดของเราเองของคนหลายๆคนที่เขาคิดเองนะสำหรับป้าโอ๊ตงานทุกงานมันมีหน้ามีตาหมดแหละให้มันมีงานเถอะหรือแม้กระทั่งว่าสมมุติว่าเป็นสาวชาวสวนทำสวนเฮ้ยคุณทำสวนเนี่ยคุณนะมีสวนมีเป็นเจ้าของสวนหรือไม่ใช่เจ้าของสวนเอาไปเป็นลูกจ้างมันก็มีงานป่ะล่ะคุณได้หมดอะให้มันเป็นตัวตนของคุณแล้วกันสิ่งที่มันเป็นลบๆที่คุณคิดว่าเอ้ยก็ฉันไม่นั้นฉันไม่นี้ฉันไม่นู้นอะมันเป็นที่ตัวคุณอะสบประมาทตัวเองคุณต้องภูมิใจในตัวเองในสิ่งที่คุณเป็นนะแม้กระทั่งคุณตกงานอยู่อะก็ไม่เป็นไร <laughs> โพสไปเถอะโพสให้มันแบบดูเป็นตัวตนของคุณเองอะนะแล้วให้เขาเข้ามาค้นหาโพสเข้าไปดูโอ้โหมีแบบผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่โพสเต็มไปหมดอะอันนั้นอะโพสก็ยังมองว่าแล้วจะได้ผู้ชายดีๆนานแค่ไหนถึงจะเจอเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่ scammer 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 นะแต่ใครที่ได้เลยอันนี้ก็ดีใจด้วยนะว่ากันไปนะคะส่วนเรื่องที่การแต่งเนื้อแต่งตัวของผู้หญิงเราเนี่ยแล้วเปิดเพื่อจะดึงดูดผู้ชายหรือการแต่งเนื้อแต่งตัวให้แฟนฝรั่งดูเนี่ยหรือยังไม่ได้เป็นแฟนแต่อยากให้เขาเป็นแฟนแล้วก็ต้องแต่งโชว์อย่างเงี้ยมันเป็นความคิดของคนกลุ่มหนึ่งและก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาคิดว่ามันไม่ใช่นะในเรื่องของการแต่งตัวเดี๋ยวเอาไว้โบ๊ทแบ่งไปคุยอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะพูดตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะยาวเนิ่นนานมาคุยกันเท่านี้ในเรื่องของรูปที่เราจะเอาไปลงในเว็บ dating นะคะว่าแบบไหนยังไงอันนี้คือในทัศนคติของป้าโอ๊ตแล้วก็เป็นสิ่งที่โอ๊ตทำโอ๊ตเองก็ใช้เว็บ dating เหมือนกันแต่ว่าตอนที่ใช้ไม่ได้หาให้ตัวเองเป็นเหมือนกับสื่อกลางจะว่าเป็นแม่สื่อก็ได้แม่สื่อที่ไม่คิดเงินนะตอนนั้นนะก็มีคนเข้ามาแล้วก็เลิกเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ชอบผู้หญิงที่โบ๊ทช่วยเขาแล้วแล้วโบ๊ทดันลบโปรไฟล์ตัวเองไม่หมดไงมันก็หลงเหลืออยู่จนมิสเตอร์ไปเจอก็คงเป็นบุพเพสันนิวาสนั่นเองนะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะหวังว่าผู้หญิงทุกคนนะคะจะมีความภูมิใจในความเป็นตัวเองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความเซ็กซี่หรือสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเราเนี่ยเป็นการดึงดูดผู้ชายเข้ามานะเอาไว้รอให้คุณมั่นใจ ว่าคนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะแล้วคุณค่อยให้เขาดูนะไปละค่ะบ๊ายบายขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ